ไหลต่อยาวๆไปเลยเพื่อนๆไหลต่อยาวๆไปเลย โอ้โหลงมานั่นแหละสวย ยังไงไหลต่อยาวๆไหม โอ้โหแบบนี้จะรอดไหมเนี่ย เรียบร้อยครับโอ้โหจบแค่นี้นะได้มา182 บาทโอเค ไปต่อฮึบ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับหมวยพาปั่นนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นใช้สูตรสแกนกันนะคะเราก็มาดูกันว่ามันจะสแกนได้จริงหรือเปล่านะคะโอเควันนี้นะคะเราก็มาเล่นเกมนะ Candy Burst นะคะเพื่อนโอเคเลยนะคะมาเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ จ้าตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมาเราก็มาเพิ่มกันเลยดีกว่านะคะสักประมาณนะคะ5 บาทนั้นเพื่อนโอเคนะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะเล่นมาดูตารางอัตราจ่ายของเขาก่อนเลยนะคะว่ามันจ่ายยังไงนะจ๊ะ โอเคนี่เลยนะคะ scatter นะคะสัญลักษณ์ของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะอันนี้ก็จะเป็น item ของเขานะคะจรวดระเบิดนะคะลูกอมระเบิดนั่นเองนะคะประมาณนี้นะคะจรวดจะตามนี้เลยลองเข้ามาดูกันนะคะว่ามันลักษณะเป็นยังไงนะโอเคนะ scatter ถ้ามา3ตัวเราจะได้ free game หรือโบนัสเกมนั่นเองนะคะประมาณนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะโอเคนะคะนะสูตรสแกนของเขานะคะมันดูยังไงนะคะเปอร์เซ็นต์ของเขาจะอยู่มุมบนขวามือของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ เงยหน้าขึ้นไปดูนิดนึงนะคะก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะคะโอเคก่อนที่เราจะเล่นนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะมาดูกันนะคะทุน200 บาทมาดูกันเลยนะคะ bet 5 บาทนะเพื่อน จะรอดหรือเปล่าก็มาดูกันนะจ๊ะท่านผู้ชม เกมนี้นะคะก็ไม่ได้เล่นนานมาพอสมควรแล้วเนาะเพื่อนเนาะเราก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะจะรอดหรือจะล่วงนะจ๊ะ ฮึบยังไงหมีหมีหมี หมีฉันเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห หมีฉันเลย อุ๊ย มาทำไมนะคะทีละ2ตัวนะเพื่อนๆโอ้โหมา ได้อยู่สวย ฮึบ เปี้ยงเข้าไป เอื้อเป็นไงคะโอ้โหมาดีสีน้ำเงินนั่นแหละ แจ๋วเลย ฮึบ จรวดได้อยู่ ยังไง มาดิ ลงมา โอ้โห ได้มา39 บาท ไปต่อ นะ มาดูกันนะ เฮ้ย ยังไงครับ หมี หมี เห็นหมีหนูไหม เห็นหมีหนูไหม จะมาไหมท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ฮึบ ฮึบ โอ้โห ลุ้นซะเยี่ยวเหนียวเลยนะเพื่อน นึกว่าจะมานะ โอ้โห อุตส่าห์มา2แถวแรกแล้วนะเพื่อนนะ ให้เราลุ้นตั้งหลายรอบ ก็ยังไม่มาอยู่อย่างนั้นแหละ มาหน่อยก็ดีนะคะ มาหน่อยก็ดีเนาะ หมุนไป ยาวๆเลยท่านผู้ชม อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยเนาะนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้นะคะ บอกก่อนเนาะว่าได้เสียเราไม่ซีเรียสนะคะ เรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ โอ้โห ยังไงครับ ปาไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ ทุนอะครึ่งหนึ่งแล้วนะ สำหรับใครที่อยากให้รีวิวคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลย โอ้โห ได้อยู่ ฮึบ ขอสีน้ำเงิน อ้าว สีส้ม มาดิ ชึบ เปี้ยง โอ้โห 27 บาท เอาไว้ต่อทุนนะ สำหรับใครนะที่อยากได้สูตรสแกนนะคะ ก็สามารถนะคะ ถ้าเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะ สีน้ำเงิน โอ้โห มาสีส้มซะหมดเลย อะไรครับเนี่ย สูตรเขาบอกนะคะ 86% นะคะ ก็มาดูกันว่าจริงหรือเปล่า 86% จริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห แจ๋ว โอ้โห นึกว่าสีเขียวจะมา ชึบ สวย ไหลต่อเยอะอยู่อ่ะ 24 บาท ได้มาไว้ต่อทุนหน่อยนะ มาสีน้ำเงินสวยสีส้ม แจ๋วดิ อึฟ มา ฮึบ ช่า เฮ้ยมาแล้วนะหมีหุยหมีมาเอาเรื่อง โอ้โห หมีมาเสยท่านผู้ชม แจ๋วไหลต่อหรือเปล่ายังไงโอ้โห45 บาท แถมได้อีก10 free spin เพื่อนๆเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปจ้า จะรอดหรือจะร่วงก็ไม่รู้นะคะรอบนี้ <sighs> มาสวย หมีมันมาทำอะไร ต้องมาดีต้องมาต้องมาโอ้โห สวยคูณ2โอ้โห คูณเข้าไป ฮึบ สีส้มลงมา แจ๋วสี สีฟ้าได้อยู่ ฮึบ ไหลดีจังหวะเนี้ยรออะไรครับ เพียง ฮึบ ชา โอ้โห สีเขียวอะ อึชาสีเขียวได้อยู่ดิ แจ๋ว สีส้มอีก ไหลต่อยาวๆไปเลยเพื่อนๆไหลต่อยาวๆไปเลย โอ้โหลงมานั่นแหละสวย ยังไงไหลต่อยาวๆไหม โอ้โหแบบนี้จะรอดไหมเนี่ย เรียบร้อยครับโอ้โหจบแค่นี้นะได้มา182 บาทโอเค ไปต่อฮึบ ฮึบรอบสุดท้ายเรียบร้อยครับโอ้โห จบอยู่แค่นี้นะคะ308.50 บาทนะคะ โอเคไม่เป็นไรนะคะถือว่าได้อยู่เนาะนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดนะคะเราต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเอาด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะสวัสดีจ้า
น้องรอพี่แป๊บ อ้าวเฮ้ย เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ